สวัสดีครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ใหม่ครับผม เขา เขาเคลมอะไรนะ กินแล้วอารมณ์ดีดีอ่ะ เลยลองซื้อมาลองหน่อยว่ามันจะอารมณ์ดีดีไหมอ่ะอันนี้มันเขาเขาอะไรนะ กลิ่น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กลิ่นเทอร์ปีนเนี่ยไอเทอร์ปีนนี่ ปีนเทอเทอร์ปีนเออ ก็สงสัยมันอะไรวะพอนั่งอ่านดูอ๋อมันเป็นสมุนไพรพวกนี้ครับ คือเครื่องดื่ม บำรุงกำลังผสมกลิ่นเทอร์ปีน จากสมุนไพรอันเนี้ย คือกินแล้วอารมณ์ว่า ผ่อนคลายอะไรอย่างงี้มั่งอืม ก็เลยฮะลองมาดูซะหน่อยอยากรู้รสชาติมันเป็นยังไง อันนี้มันราคาเท่าไหร่สิบ สิบสองบาทมั้งอืม เขาออกมาได้สักพักนึงแล้วแหละผมไม่ได้ไม่ได้สนใจลองเพิ่งจะเห็นเอง ขวดก็เป็นขวดกลมนะ ถ้า M M ทั่วไปมันจะเป็นขวดเหลี่ยมๆใช่ไหมอันนี้มากลมๆดิกๆนี่ มันเป็นเครื่องดื่มชูกำลังมีชิงโชคด้วย อันนี้ความจุเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะ เหมือนเดิมไอ้พวกเครื่องดื่มพวกเนี้ยอย่าดื่มเกินวันละสองขวด แค่นั้นแหละ เด็กและสตรีมีครรภ์ก็ไม่ควรดื่ม ไอ้พวกส่วนผสมไม่ต้องไปสนใจมัน เรามาสนใจรสชาติมันดีกว่า ปั๊บ มี มีเลข number อะไรพวกนี้ด้วย เอาไว้ชิงโชคมั้ง กลิ่นก็ กลิ่นมัน ไม่เหมือน M ไม่เหมือน M ปกติอ่ะ มันเหมือนมีอะไรผสมอยู่ แฟบ ไอ้ยะ ผมว่าน้ำน้ำมันขุ่นกว่านะ เอ็ม มันจะใสกว่านี้อ่ะ ถ้าเป็นสูตรนี้มันดูขุ่นกว่า อืมเนี่ย มันจะดูขุ่น สีเหลืองขุ่น อืมกลิ่น กลิ่นไม่เหมือนกันเลย แค่มันมีกลิ่นกลิ่นกลิ่น เอ็ม ตัวธรรมดาเจือมาหน่อยนึงแต่ไอ้นอกนั้นอ่ะมันไม่เหมือนกัน อืม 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 เออรสชาติก็ไม่เหมือนกันเลย มันมันแปลกดีอ่ะ อืม เออเว้ย เออ อันนี้ต้องลองจริงๆนะ อาจจะชอบหรือไม่ชอบไปเลยก็ได้ เพราะว่ารสมัน รสมันต่างจาก เอ็ม ปกติแต่หวาน นี่ ดื่มมาหน่อยเดียว รู้สึกว่าหวานติดคอเลย อืม แล้วเครื่องดื่มพวกนี้กับน้ำตาลมันเยอะด้วย มันรู้สึกว่าหวานอยู่แล้ว อืม อืมมันมีขม มีขมนิดๆติดโคนลิ้น แล้วก็เหมือน คือมันผมว่ามันสมุนไพรหรือไงนี่นะ เออแปลกดีอ่ะ คุณลองหาซื้อมาดื่มดูแล้วกันผมว่ามันลุกกินแล้วจะอารมณ์ดีเหมือนเขาบอกหรือเปล่านี่ โอเคครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ